สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาคุยกันอีกเล็กน้อยนะฮะ ก็ยังอยู่ในช่วงของบรรยากาศงานแฟนมีตนะครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห งานแฟนมีตของน้องเนี่ย ทีจัดๆทุกคน ถ้าถามแอดนะ แอดว่าน้องแทบจะไม่มีเวลาได้พักเลยนะครับทุกคน ซึ่งหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คงเป็นเรื่องของ Performance ของลิซ่านะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นสตาร์ทโชว์นะครับ จนถึงปัจจุบันนะ ก็ผ่านมาแล้วตั้ง สาม ประเทศนะครับ แต่ว่า Performance ของลิซ่าเนี่ย โอ้โห ไม่มีลดลงเลยนะครับ แอดไม่รู้ว่าหลังจากจบโชว์แล้วเนี่ยน้องจะเหนื่อยขนาดไหนนะฮะ แต่แน่นอนว่าด้วยสปิริตของลิซ่านะครับ ด้วยที่หน้าโชว์เนี่ยไม่มีอาการเหนื่อยใดๆนะครับ แล้วก็ Performance เนี่ย โอ้โห ยังคงเขาเรียกว่ามาตรฐานคงที่ แล้วก็ยังคงแรงเกินมาตรฐานอยู่เช่นเคยเลยครับทุกคน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความพิเศษที่ลิซ่ามอบให้กับทุกคนเนี่ยคุ้มกว่ากว่าค่าบัตรทุกบาททุกสตางค์นะครับ ตรงนี้แอดการันตีได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แอดแบบอยากจะ respect มากๆเลยนะครับ ก็คือการจัดตารางงานแฟนมีตของลิซ่านะครับ ถ้าเราไปนั่งดูตารางเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ช่องว่างไม่มีเลยนะ ถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับการโชว์เสร็จแล้วเดินทางแล้วโชว์ต่อแล้วเดินทางนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่การจัดแบบว่า จังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ แต่มันคือประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห คือต้องมีการใช้เครื่องบินตลอดเวลา แล้วก็ถ้าไม่ใช่คนที่มีความแข็งแกร่งในการโดยสารด้วยเครื่องบินเนี่ย แอดบอกเลยว่างานนี้มึนเติบนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าลิซ่าของพวกเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการนั่งเครื่องบินอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าแหมน้องเนี่ยท่องตัวย่อของสายการบินของเที่ยวบินเนี่ยเป็น เอ บี ซี กันเลยทีเดียว คือน้องบินเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นน้องรับมือกับตรงนี้ไหวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งแอดบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนบนโลกใบนี้ที่จะสามารถจัดงานแบบนี้ได้นะครับ งานที่แบบโอ้โห หนึ่งวันเล่น หนึ่งวันบิน หนึ่งวันโชว์อะไรแบบนี้แอดว่าไม่ใช่ทุกคนบนโลกที่ทำได้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าความแข็งของลิซ่าณจุดนี้นี่คือแบบแข็งมากจริงๆครับ
นอกจากนี้อย่าลืมนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยมีระยะเว้นแล้วไม่พอ ยังมี member ช่วยร้องด้วย แต่ตอนนี้เดี่ยวๆค่ะ run เองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นช่วงกิจกรรม ช่วงทักทาย ช่วง entertain ช่วงร้องยาวๆ แล้วแต่ละเพลงเนี่ยได้พักหายใจแค่ Moonlit Floor อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพน้องเนี่ยโอ้โหมาเหนือมากจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องใจรักด้วย เรียกได้ว่าพอเพลงขึ้นเนี่ยจิตวิญญาณองค์ลงอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือลิซ่าเลย
จริงเลยครับ ซึ่งแน่นอนพอแอดกิฟพูดอย่างนี้นะครับ ทำให้นึกขึ้นได้เลยว่าน้องเตรียมงานทั้งหมดไว้ต้นยันจบตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เพราะว่าคือน้องเนี่ยไม่สามารถที่จะเตรียมงานต่องานต่องานได้นะครับ เพราะมันใกล้ชิดกันมากๆทุกคน เรียกได้ว่าน้องของเราเนี่ยวางแผนกลยุทธ์ไว้เป็นอย่างดีนะครับในการ run งานต่อไปเรื่อยๆเนาะส่วนเรื่องของการพักผ่อนเนี่ยแน่นอนว่าทีมงานของน้องเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนสมัยที่น้อง run กับค่ายเนาะสมัยนั้นเนี่ยก็อาจจะมีคนที่คอย support เรื่องการพักผ่อนความสะดวกสบายที่มันค่อนข้างจะมากอะเนาะ เหมือนกับว่ามีทีมงานที่คอยดูแลมากกว่านี้เนาะซึ่งตอนนี้ลิซ่าก็คือไม่ได้มีทีมงานที่ดูแลน้องมากมายอะไรขนาดนั้นก็มีพี่อลิสอะไรแบบนี้ใช่ปะก็ไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นแอดเชื่อเลยว่าน้องเนี่ยเหนื่อยมากๆในการ run ตัวเองในการออกมาทำงานแบบนี้นะครับแต่แอดก็เชื่อว่าน้องต้องมันแล้วก็สนุกมากไปด้วยแน่ๆเพราะว่ามันคือสปิริตมันคือจิตวิญญาณของลิซ่านะครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ออกมาพูดคงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราดูงานแฟนมีตกันมาสามครั้งแล้วนะครับเรารู้สึกว่าโอ้โห performance ของลิซ่าคือที่สุดและแน่นอนว่าเต็มที่กับทุกงานเต็มที่กับแฟนคลับและไม่เคยเหน็ดไม่เคยเหนื่อยนะฮะอ่ะรอหมุดหมายต่อไปตอนนี้เจอกันประมาณนี้สวัสดีครับ